จ๊ะเอ๋พี่น้อง สวัสดีวันจันทร์เดือนกรกฎาคม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่บ่ฮู้ จำบ่ได้ ลืมมาแล้วก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลังคือว่าล่ะพี่น้อง สุขุสุคน ออสเตรเลียเมลเบิร์นมันละหนาว ฝนตก หนาวอีหลีอีหลอนี่พี่น้องเอ้ย สิมาเว้าอีหยังให้ฟังมื้อนี้ ไปเห็นเมียฝรั่งคนหนึ่ง เพิ่นโพสต์ว่า ผู้หญิงไทยน่ะ อย่าสันอยากได้หลายผัวฝรั่งนั่นน่ะ ฝรั่งน่ะมันเอาเฮามา เอามาเป็นทาสรับใช้ของมัน รองมือรองตีน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มาดูแลมัน มาดูแลลูกมัน มาเฮ็ดทำความสะอาดบ้านซองห้องหับ มาดูแลมันนี่ล่ะ อย่าใส่อยากได้หลายผัวฝรั่งน่ะ มันบ่ฮักเฮาดอก มันเพียงแค่อยากเอาเฮามาเป็นทาสของมัน เพิ่นว่าอีกล่ะ พี่น้องเอ้ย ผู้หญิงแบบนี้นะ <laughs> ผู้หญิงที่คิดแบบนี้นะ อย่าสะไปใกล้ อย่าสะไปใกล้เด็ดขาดพี่น้อง การเป็นเมียนี่นะ สิเป็นเมียฝรั่ง สิเป็นเมียผู้ใดก็ซ่าง ทั้งขมกเขมร ทั้งยุโรป อยู่แบบทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย ทั้งพุ้นน่ะ ทั้งเอเชีย ทั้งทั่วทีปทั่วแดนนั่นน่ะ เฮาเป็นเมีย คันคิดแบบนี้ สูบ่ต้องเอาผัว สิบอกให้ สูบ่ต้องเอาผัวดอก อยู่แม่นโตคนเดียวนั่น อยู่บ้านอยู่ซองเฮ็ดกินคนเดียวนั่น ให้ห้องหับมันหกอยู่หั่น บ่ต้องเก็บ บ่ต้องกวาดมัน แม่นบ่ การมีเป็นเมียนี่นะ เฮามีผัว เฮาก็ต้องดูแลลูก ดูแลผัว ดูแลบ้าน ดูแลซอง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้มันกินตั๊วนะสู แม่นสิไปเฮ็ดงานนอกบ้าน กลับมาก็ต้องมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้ผัวกินคือเก่า แม่นผัวเฮาสิมีลูกติด เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันกิน แม่นเฮาสิมีลูกติด เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ลูกเฮากิน ดูแลผัวเฮา แม่นบ่พี่น้อง บ่แม่นว่ามีผัวฝรั่งแล้วผัวมันสิให้เฮามาดูแลฝ่ายเดียว บ่แม่น มันก็ดูแลเฮาคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ต่างคนต่างดูแลกันไป แม่นบ่พี่น้อง สุขุสู่คน ถึงมีผัวไทยเฮาก็ต้องทำความสะอาดบ้าน ล้างถ้วยล้างชาม แม่นบ่ อยู่เมืองไทยเฮานี่นะ แฮ่งบ่มีเครื่องล้างถ้วยล้างจานตั๊ว พี่น้อง แฮ่งล้างมือตั๊ว แม่นบ่ มีมาอยู่ต่างประเทศ มีผัวฝรั่ง นี่ เอาลงเคียงล้างคราวเดียว ทำความสะอาดบ้าน เคียงดูดฝุ่นอีหยังคราวเดียว อยู่เมืองไทยเฮาอะ บางคนเพิ่นก็มีเครื่องล้างจาน บางคนเพิ่นก็มีเครื่องดูดฝุ่น แต่ว่าคันอยู่บ้านนอกเฮาอีหลี คันแบบว่าฐานะเฮาบ่ร่ำรวย บ่พออินอันจะกินอีหลีก็ล้างมือ ก็เอาฟอยล์กวาดถูพื้นถูหยัง แม่นบ่ มันแตกต่างคนละอันคนละแนว แต่ว่าที่แน่ๆ เฮามีผัว เฮาก็ต้องดูแลผัว ดูแลบ้านซอง ซักเสื้อผ้าให้ผัวให้ลูกเฮา แม่นบ่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ล้างถ้วยล้างชาม มันเป็นธรรมดา แต่ว่าฝรั่งนี่นะ พวกฝรั่งที่เขาเป็นผัวเป็นเมียกัน ฝรั่ง บ่แม่นคนไทยเนาะ ฝรั่งที่เขาเป็นผัวเป็นเมียกันนี่ เขาสิแชร์คนละครึ่งเด้ คันเจ้าเฮ็ดกับข้าว ข้อยเป็นคนล้างถ้วย คันเจ้าล้างถ้วย ข้อยเป็นคนเฮ็ดกับข้าว เขาเปลี่ยนกัน เขาซอยกัน วัดเคิ่งหนึ่ง กรรมการเคิ่งหนึ่ง แม่นบ่ ฝรั่งมันสิเป็นจั่งซั้น มันสิบ่ยอมเสียเปรียบกัน ค่าใช้จ่ายนำบ้านเนี่ย นำซองเนี่ย ข้อยอาบค่าน้ำค่าไฟนี่ ต้องหารกันคนละครึ่ง ค่าแก๊ส ค่าเช่าบ้าน ค่านั่นค่านี่ มันหารคนละครึ่ง ออกไปกินข้าวข้างนอก มันก็หารคนละครึ่ง ผัวเมียกันน่ะ ถือกระเป๋าคนละกระเป๋า แต่ว่าเฮาเป็นผู้หญิงเอเชียเนี่ย ผัวเฮาเอาเฮามาอยู่นำบ้านเขาบ้านซอง เขาดูแลเฮาหมด แต่ว่ามันก็บ่ทุกคน 100 เปอร์เซ็นต์ ผู้ลางคนก็ไปทำงานนอกบ้าน หาเลี้ยงซอยกัน แชร์ซอยกัน แต่ผู้ลางคนที่เขาบ่ได้ไปทำงานนอกบ้าน อย่างยายชมพู่นี่ อยู่นำผัว ผัวดูแลหมด ผู้ลางคนก็ไปทำงานนอกบ้าน ผัวมันก็เป็นบางเคส เฮาสิเหมารวมบ่ได้ เป็นบางเคส ผู้ลางคนเมียไปทำงานนอกบ้าน เพื่อเก็บเงิน หาส่งไปให้พ่อแม่ทางบ้าน ส่งไปให้ลูกเต้าอยู่ทางบ้านเมืองไทยเฮา แต่ว่าค่าใช้จ่ายอยู่นำเฮือนเนี่ย ผัวสิออกให้ เฮาบ่ต้องไปออกกับเขา ค่าใช้จ่ายค่าหยังนี่เขาสิออก เฮาดูแลให้เฮา ค่าอยู่ค่ากินเขาสิออกให้เฮา เฮาบ่ต้องออกหยัง เพียงแต่เฮาไปทำงานนอกบ้าน ที่จริงเมียฝรั่งบางคนเนี่ย เขาบ่ต้องไปเฮ็ดงานนอกบ้านก็ได้ เพราะว่าผัวเขารับเลี้ยงดี แต่ว่าเขาอยากมีเงินเป็นตัวของตัวเอง เขาบ่ต้องอยากไปแบมือขอเงินผัว คันเขาไปเฮ็ดงานเป็นตัวของตัวเอง มีงานมีเงินเป็นของเจ้าของ เขาก็สามารถส่งไปให้พ่อแม่ ส่งไปให้ญาติพี่น้องที่อยากได้เงินนำเขา ส่งไปให้ลูกเขาเรียนหนังสือสูงๆ แม่นบ่พี่น้อง มันเป็นจั่งซั้น บ่แม่นว่า โอ้ย มีผัวฝรั่ง ผัวฝรั่งนี่อยากให้เฮาเอามาดูแลเขา เลี้ยงเขา ซักผ้าให้เขา ดูแลกวาดบ้านกวาดซองให้เขา มันบ่เสมอไปดอกพี่น้อง 100 สิมีอยู่ดอก เอา 1 เปอร์เซ็นต์ ข้อยว่านั่นน่ะ แม่นบ่เจ้าว่า มันบ่แม่นมีรวมเสมอไปเด้ แต่ว่าเฮาได้เป็นเมียฝรั่งนี่ คนฝรั่งเฮา คนเอเชียเฮานี่ เฮ็ดงานบ้านเก่ง ฝรั่งน่ะ <laughs> ผู้ชายฝรั่งที่เป็นผัวเฮาน่ะ สิมาให้เฮ็ดงานบ้าน สิมาถูบ้านกวาดบ้าน คือผู้หญิงไทยเฮา มันเฮ็ดได้อยู่ แต่มันบ่ละเอียดอ่อนคือเฮา เฮาก็รับอาสา บ่เป็นหยัง ทะสาว อันเฮือนนี่ข้อยสิกวาดเอง เจ้าบ่ต้องเฮ็ด ข้อยกวาดนี่ข้อยกวาดทุกซอกทุกมุม แม่นบ่ ฝรั่งเขาสิเฮ็ดถูๆ ไถๆ ลวกๆ ไป พอให้มันแล้ว ยังเฮาเป็นผู้หญิงไทยยังละเอียดคือยายชมพู่นี่ หม่องขี้แข้ว หม่องมุม หม่องใด หม่องดาดฟ้า หม่องอีหยังอยู่หม่องใดนี่ กูเก็บกวาดให้หมด เช็ดกวาดให้หมด เหลี่ยมมาบมาบ มันก็มีความสุข เฮาอยู่บ้านนี่อยู่บ้านสะอาด เฮาสิบ่ได้มีโรคมีภัย มันเป็นจั่งซั้น บ่ได้เวลากินข้าว กินข้าวอิ่มแล้วล้างถ้วยล้างชาม ฝรั่งนี่เขาล้างถ้วยล้างชาม เขาบ่คือเฮา คันสิให้เขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดได้เด้ แต่ว่าเฮาเป็นเมียนี่ เฮาบ่อยากให้เขาเฮ็ด เพราะหยังบ่ เขาล้างถ้วยล้างชามนี่ เขาบ่เอาฟองมันออก เขาสิเอาเทใส่ แล้วเทน้ำอุ่นใส่ เขาก็สิมาล้างถ้วย พอลวกๆ ล้างเอาเศษอาหารเศษหยังออก แล้วเขาก็ เอามาวางไว้ เอามาวางไว้ตรงล้างจาน เขาสิบ่ล้างน้ำเปล่าคือเฮา บัดนี้พอเฮาเห็น อุ้ย ย้านเป็นมะเร็ง มันแบบว่าย้านมีสารพิษ เฮาก็ว่าเห็นแล้ว คันเฮาสิไปบอกผัวเฮาลำดีลำไร คือจั่งยายชมพู่นี่ บอกผัวนี่ว่า อันเฒ่าเอ้ย เจ้าอย่าไปล้างถ้วยจั่งซั้นเด้อ มันสิเป็นมะเร็ง บัดเขาก็สิเครียดให้เฮาเด้ อย่างผัวยายผู้เครียดเด้ เพราะว่าเขาล้างมาแต่เกิด พ่อแม่เขาสอนมาแบบนั้น ประเพณีเขาแบบนั้น พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องเขาเฮ็ดแบบนั้น ยังยายสมไป อันอยู่นำลุงป้าน้าอาไปเยี่ยมเพิ่นจั่งซี้ เห็นเพิ่นล้างถ้วยล้างจาน โอ้ย ยายสมละคันแข้ว เห็นแล้วคันแข้ว ขอเขาเฮ็ดว่า โอ้ย เจ้าอัน ข้อยล้าง ข้อยซอยเจ้าล้างถ้วยบ่ เวลาเฮาไปเยี่ยมไปยามลุงป้าน้าอานี่ เขาสิบ่ให้เฮาเฮ็ดกับข้าวสิ เขาสิบ่ให้เฮาเฮ็ดล้างถ้วยล้างจานเด้ เพราะเฮาเป็นแขก เฮาเป็นแขก เขาสิบ่ให้เฮาแตะหยัง เฮาเป็นแบบเฮาไปบ้านเขา เฮาสิเป็นคุณนายนั่งรอถ่ากินอย่างเดียว บัดนี้เฮาก็สังเกตว่าแม่นนั่งถ่ากินอย่างเดียว เฮาสังเกตพร้อม เออ เขาเฮ็ดกับข้าวจั่งใด เขาล้างถ้วยจั่งใด เฮาเห็นเฮาละคันแข้ว เข้าใจบ่ เฮาเห็นเฮาละคันแข้ว เขาล้างแล้วก็เป็นฟองเต็มถ้วย เขาก็เอาผ้ามาเช็ด ผ้ามาเช็ด ผ้ามาเช็ดให้มันแห้ง แล้วก็เอาเก็บไปไว้ มื้ออื่นเขาก็เอามากินคือเก่า แม่นบ่ มันเป็นจั่งซั้นน่ะ เห็นเฮาละคันแข้ว บัดนี้เฮาบอกผัวเฮาแค่ครั้งสองครั้ง ผัวเฮาก็บ่เฮ็ดตามเฮาเด้ บ่เฮ็ดตามเฮา คันเฮาบอกดูหลาย เขาก็ว่าเฮาย่อย เว้าดูเว้าย่อย ตัดปัญหา บ่ต้องเฮ็ด เฮาเฮ็ดเอง บอกว่าเฒ่า ถ้วยชามน่ะ กินแล้วเจ้าบ่ต้องเฮ็ด เอาไว้ในหั้นล่ะ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดเอง คันพอเวลาเฮาบ่ให้ผัวเฮาเฮ็ด ผัวเฮาก็เอามาใส่เคียงล้าง เอาใส่เคียงล้าง แต่บัดใส่เคียงล้างบัดนี้ มันก็บ่ได้ล้างเศษอาหารออก มันต้องล้างเศษอาหารออกก่อนจั่งใส่เคียงล้าง เพราะว่าคันเฮาบ่ล้างเศษอาหารออกมาใส่เคียงล้าง เศษอาหารมันสิเข้าไปอุดตัน แม่นบ่ ฝรั่งเขาเป็นจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย อีหลี เป็นจั่งซั้นมันบอกยาก <laughs> เพราะว่าเฮาสิไปเปลี่ยนเขาบ่ได้เด้ เพราะมันเป็นประเพณีเขา เฮาต้องเปลี่ยนตัวเฮาเอง เปลี่ยนตัวเฮาเอง เฮาเฮ็ดเองแม่นมาโลดพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ยากเด้ล่ะ เป็นผู้หญิง ภาษาล้างถ้วยล้างชาม ล้างแล้วแล้วคันเฮาเอามาใส่เคียง มันก็บ่มีปัญหาหยัง ใส่เคียงหมุนตุ้ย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  คันเฮาบ่อยากล้างน่ะ มันบ่ยากพี่น้องเอ้ย มันง่าย นี่ล่ะคือตัดปัญหาที่ว่าบ่ต้องไปบอกผัวเฮายาก คันบอกแล้วมันได้กัดหัวกันกิน <laughs> อีหลี อันนี้เรื่องจริงเด้ เฮียนผู้ใดแน่คันบอกผัวเรื่องล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ สู้ได้กัดหัวกันกินโลด อีหลี สิบอกให้ มันเป็นจั่งซั้น เพราะประเพณีเขา เฮาสิไปเปลี่ยนเขาบ่ได้ เฮาต้องเปลี่ยนตัวเฮา ทั้งที่ยายส้มยุ่ง ยายส้มยุ่งเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้แน่ ผัวเฮ็ดกับข้าวกินเอง เพราะว่ายามมื้อเช้านี่ผัวยายส้มสิเฮ็ดกับข้าวกินเองเด้ อันบ่ยุ่งบ่ยาก บ่ยุ่งบ่ยากหยัง ยายส้มนี่บ่ยุ่งบ่ยากอีหลี ก็สิยุ่งยากก็สิมาเห็นเวลาเพิ่นล้างถ้วย เห็นแล้วถ้วยมันขัดหูขัดตาเฮาน่ะ เฮาก็สิบอกเพิ่น คันได้บอกเพิ่นแล้วมันก็สิเถียงกันอีก บัดนี้ <laughs> ซุมื้อนี้นะ ผัวเฮ็ดกับข้าวกินเอง เพิ่นบ่ล้างถ้วยล้างชามเลย เพราะเฮาบ่ให้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็เอาไว้หั่นน่ะ แล้วเฮาก็มาเก็บเศษอาหารล้างถ้วยออก เฮาก็มาใส่เคียง ใส่เคียงมันก็เคียงกับปั่นของมันเอง มันก็สะอาดสะอ้านขาดเสียไป มันเป็นจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี่เนี่ย เฮือนซานนะ เมื่อก่อนนี่กัน สมัยก่อนที่ยายสมมาอยู่ใหม่ๆ ก็จ้างคนใช้ บ่แม่นคนใช้ดอก จ้างคนทำ บ้านเฮาเอิ้นคนใช้ แม่นบ่ เลยติดปาก จ้างคนมาทำความสะอาดบ้าน กวาดบ้าน ถูบ้าน ดูดฝุ่นให้ มันเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาเฮา ขัดหูขัดตาอีหลีพี่น้อง มันแบบว่าจั่งใดบ่ฮู้ อันเดี๋ยวขอให้นอกเรื่องก่อน อันแฟนคลับบอกว่ายายทำไมหน้าใสจัง ใส่ครีมเนาะ ใส่ครีม ใส่พร้อมขายพร้อม ครีมวอด้าสกินแคร์ ใส่พร้อมขายพร้อม มันก็เลยหน้าสวยหน้าใส เห็นบ่ หน้าสดเด้นี่ ทาลิปสติกซื่อๆ บ่ได้แต่งหน้าแต่งหยัง ทาลิปสติกกับเขียนคิ้วเท่านั้นล่ะ แป้งก็บ่ได้ทา เห็นบ่ อันนี้นอกเรื่องนะ <laughs> บ่ได้ใส่ฟิลตกฟิลเตอร์หยังดอก แม่นบ่ บาดที่นี่ เอามาเข้าเรื่องของเฮา ฮอดไสล่ะสู ฮอดไสแล้ว เฮาตัดปัญหาคือแบบว่าเฮาเฮ็ดเองซะ เฮ็ดเองบ่ต้องจ้างคนมาทำความสะอาดบ้าน เฮ็ดเองมันก็บ่หนักบ่หนา เฮาเป็นแม่ญิง ให้เฮ็ดเองมันสะอาดเอง มันแบบว่าบ่เสียสุขภาพจิต บ่เจ็บไข้ได้ป่วย เพราะบ้านเฮามันสะอาดสะอ้าน มันได้บ่มีขี้ฝุ่น เวลาเฮาหายใจบ่มีขี้ฝุ่นเข้ามาในจมูกเฮา บ่เข้ามาในปอดเฮา มันก็สิเฮ็ดให้เฮาสุขสบาย ทั้งกายทั้งใจ บ่แม่นว่าฝรั่งเอาเมียมาเป็นทาส บ่แม่นเด้ มันบ่แม่นทาสดอก ฝรั่งกับคนไทยเฮาอะ มันบ่คือกัน มันความคิดบ่คือกัน มันเติบใหญ่มาบ่คือกัน อย่างเฮาเป็นคนไทยนี่ ผู้ลางคนแม่ก็สิสอนให้ลูกบ่ให้ขี้เกียจ ผู้ลางคนแม่ก็สิสอนให้ลูกเป็นคุณหนูคุณนาย แต่อย่างครอบครัวยายสมนี่เกิดมาในตระกูลที่แบบว่า โอ้ย ทุกข์ยากปากเปียก เป็นลูกชาวนานี่ แม่สิสอนให้ทำความสะอาด ให้ดูแลเจ้าของ ให้บ่ให้เป็นคนสกปรก ให้ซ่อยเหลือเจ้าของ ให้มัน เวลาเฮาเฒ่าไปมีลูกมีผัว เฮาสิบ่ได้ลำบาก คันคนไหนที่เกิดมาแล้วแบบพ่อแม่สอนบ่ให้จับอันนั้น บ่ให้เฮ็ดอันนี้ อันนี้ อันนั้น บัดนี้มีผัวมาได้ยามไหนสูสิลำบาก สูสิลำบาก ลำบากหยังบ่ ลำบากแล้ว สูบ่เคยเฮ็ดเนาะ บัดพอมีผัวสูต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กวาดบ้านถูบ้านนี่ ให้เจ้าของซักเสื้อผงเสื้อผ้าให้เจ้าของ แม่นบ่ แต่ตอนมีแม่ แม่เฮ็ดให้หมด แม่นบ่ล่ะ พอแม่สูญหายจากโลกนี้ไป สูลำบาก เชื่อโลด อย่างยายสมนี่ ลำบากมาแต่น้อย จนเฒ่านี่ก็ยังลำบากอยู่เด้ ลำบากเพราะหยังบ่ ก็เพราะเจ้าของนี่แหละเฮ็ดเอง มันก็ลำบากแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าคันบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังเด้ จ้างคนมาเฮ็ดก็ได้ แต่ว่าเฮาบ่มักนี่ เฮาบ่มักให้จ้างคนมาเฮ็ด มาจุนจ้านมานี่ เฮาอยู่กันสองคนตายายมันสบาย มันเป็นจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย แล้วก็คันผู้หญิงคนไหนที่คิดว่าเป็นฝรั่งเอาเมียมา สิมาเป็นคนใช้ ล้างถ้วยล้างชาม เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินนี่ สูอย่าเอาคนเป็นนั่นเป็นเมียเด้อผู้หญิงคนนั้นที่คิดแบบนั้นสูอย่าเอามันมาเป็นเมีย มันสกปรกแล้วมันสิเฮ็ดให้ชีวิตคนที่เป็นผัวน่ะลำบาก เพราะหยังบ่เพราะว่าเมียสกปรก อีหลีตั่ว เมียสกปรกเมียขี้คร้าน บ่ฮู้จักทำงานบ้านบ่ฮู้จักทำงานเรือนบ่ฮู้จักดูแลผัวบ่ฮู้จักเอาใจผัว ผู้หญิงที่คิดแบบนั้นนะ ไปไกลๆอย่าไปใกล้มันพี่น้องเอ้ยปล่อยเมียแม่มันอยู่คนเดียวพุ่น บ่ว่าผัวไทยบ่ว่าผัวฝรั่งมันก็ต้องทำงานบ้าน เวลามีลูกแว่แว่เฮาก็ต้องซักผ้าขี้ผ้าเหี่ยวให้ลูกดูแลลูกป้อนข้าวลูกทำงานครัวเฮ็ดกับข้าวให้ผัวกิน มันเป็นของผู้หญิงหน้าที่ผู้หญิง แม่นบ่ บางทีผู้ชายผัวเฮานี่เพิ่นก็ซอยเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือกันแต่ว่าหลักๆแล้วมันก็เป็นหน้าที่ผู้หญิงคือเก่าเชื่อข้อยเด้อ ผู้ใดที่มีลูกเป็นผู้หญิงอะต้องสอนลูก บ่แม่นว่าโอ้ยได้ผัวฝรั่งน่ะสิไปเป็นนางเป็นคุณนายนางขากล้วยห่างเป็นคุณนายจิบไวน์ มือแบมือขอแต่เงินผัว บ่ฮู้จักทำงานบ้าน บ่อยากเฮ็ดอันซักเสื้อผ้าให้ลูกให้ผัวบ่อยากเฮ็ดกับข้าวให้ผัวกินคันเฮ็ดนี่ย้านมันเป็นขี้ข้าผัว มีผัวฝรั่งอู้ตั้งหลายว่าเป็นคุณนาย บ่ต้องเฮ็ดอิหยัง ผัวฝรั่งสิถีบมึงออกจากบ้าน บ่แม่นว่าแต่ฝรั่งเด้คนไทยคือกัน ถีบออกจากบ้านทันทีคันมีเมียแบบนั้นสูอย่าจะไปเอา อีหลี คันมีเมียแบบนั้นขี้คร้านแบบนั้นคิดว่าบ่ว่าแฮ่งสูได้ผัวฝรั่งสิบอกให้แฮ่งลำบาก เพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะอยู่เมืองไทยนี่ หิวข้าวมีเงินออกไปซื้อกินโลด5 บาท10 บาท20 บาท30 บาทไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินมื้อนี้อิ่มแล้ว แม่นบ่ กลับมามื้อนั้นมื้อของแบมือของเงินแม่ แม่นบ่ล่ะ เป็นซั่นอยู่เมืองไทยเฮาอ่ะ อีหลี บัดสูสิคิดว่าอุ้ยอันได้ผัวฝรั่งนี่สบาย มีเด้ผู้หญิงหลายคนคิดเด้ได้ผัวฝรั่งสบายบ่ต้องเฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวต้องคิดแล้วอุ้ยมาอยู่ต่างประเทศนี่ผัวต้องเลี้ยงอย่างดี บ่แม่นสิบอกให้มันเป็นบางครอบครัว มันเป็นบางครอบครัวพี่น้องคันบ่รวยอีหลีนี่สูไปเฮ็ดงานนอกบ้าน ตากแดดตากฝนหน้าหนาวๆนี่ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงาน สิบอกให้บ่ได้มานั่ง ไกวห่างอยู่เด้สู แม่นสูสิมีผัวแบบร่ำรวย สูอยู่บ้านสูก็บ่ได้อยู่ซื่อๆสูต้องเฮ็ดงานบ้าน เนี่ยต้องเฮ็ดงานบ้านคือยายชมพู่เนี่ย คันสูสิมานั่งอยู่ซื่อๆมีออกไปกินข้าวข้างนอกไปจิบไวน์ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อน มันออกไปซุมื้อบ่ได้เด้ค่าใช้จ่ายมันสูง อีหลี อย่างนี้ชมพู่กับผัวนี่ออกไปอาทิตย์ละเทีย อาทิตย์ละเทียไปกินข้าวข้างนอก นอกนั้นเฮ็ดกินอยู่บ้าน อีหลีเฮ็ดกินอยู่บ้าน มีหยังเฮาก็เฮ็ดกินเมาะๆแมะๆกันไป ตามประสาของเฮา เฒ่าแล้ว แม่นบ่ อาทิตย์หนึ่งสิออกไปกินข้าวข้างนอก เป็นจั่งซั้น อีหลีเด้พี่น้อง อีหลีสิบอกให้ เป็นจั่งซั้นฝรั่งนั่นน่ะ เขาประหยัดคือหยังนี่เด้ เขาสิใช้เงินแต่ละบาทแต่ละเขาคิด เขาคิด เขาบ่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยเด้ โอ้ย อยากได้อัน อีหยัง อยากได้ตุ๊กตาที่หน้าย่นๆ ก็ซื้อ บ่แม่นเด้ เอามาหยังบ่มีประโยชน์ อันที่ตุ๊กตาหน้าย่นๆ เอามาหยังบ่มีประโยชน์ ซื้อมาแล้วกินบ่ได้ เอาไปขายก็ราคาตกต่ำ ไปขายผู้ใดล่ะ เว้ย